แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในหลายจังหวัดทั่วเมืองไทยในขณะนี้ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์หรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อรองรับผู้คนได้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายให้สามารถเข้าถึงได้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวกันได้โดยสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้รายการกฤษณะทัวร์ยกล้อร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จะพาไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลที่สวยงามทรงคุณค่าน่าสนใจและเป็นจุดชมวิวเมืองน่านที่คลาสสิกสวยงามตระการตาเป็นอย่างยิ่งที่วัดพระธาตุเขาน้อยจังหวัดน่านซึ่งรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อได้ลงพื้นที่ไปถ่ายทำรายการในช่วงก่อนเดือนเมษายนปีนี้ซึ่งเป็นช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกล่าสุดครับ วัดพระธาตุเขาน้อยตั้งอยู่ที่ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2030 หรือเมื่อกว่า 530 ปีที่ผ่านมามีองค์พระธาตุเป็นศิลปะพม่าผสมล้านนาภายในบรรจุพระเกศาธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนยอดดอยเขาน้อยด้านทิศตะวันตกของตัวเมืองน่านซึ่งสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบของตัวเมืองน่านซึ่งจุดชมวิวหลักอยู่ตรงบริเวณองค์พระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีน่านเป็นพระพุทธรูปปางยืนประทานพรบนฐานดอกบัวสูง 9 เมตรครับ วัดพระธาตุเขาน้อยนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ใครมาจังหวัดน่านนี่ไม่มาไม่ได้นะพระอาจารย์นะเพราะอะไรครับ
ใช่ใช่ก็มีจุดสูงสุดที่จะต้องชมใน เมืองน่านก็มีจุดเดียวเท่านั้นเวลาเดินทางมาจากจังหวัดแพร่ก็จะอยู่ซ้ายมือพอดีทางรถเข้าตัวเมืองน่าน ก็ต้องแวะขึ้นมาบนวัดพระธาตุเขาน้อยอันดับแรกก็สิ่งที่ควร มาสักการะบูชาก็คือโบราณสถานเก่าแก่บรรจุพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อมาก็มีหลวงพ่อพระเจ้าทันใจนะสร้างเสร็จภายในวันเดียว
อ๋อเสร็จไวทันใจเลย
เป็น ใช่สักการะบูชาทำอะไรก็อธิษฐานขอให้ได้ดังปรารถนาต่อมา
และที่สำคัญคือองค์ยืนนี่นะ
องค์ยืนก็เป็นจุดแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คของเมืองเลยนะ
ใช่ก็เป็นปางประธานพรเนาะพุทธมหามงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน
และที่น่าประทับใจมากอีกอย่างหนึ่งที่วัดพระธาตุเขาน้อยแห่งนี้เขาก็มีอารยสถาปัตย์เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ด้วยครับเริ่มจากที่จอดรถสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็นก็มีให้บริการที่บริเวณลานจอดรถบนยอดดอยเขาน้อยและมีทางลาดเชื่อมโยงไปยังจุดต่างๆแม้ว่าจะไปได้ยังไม่ทั่วถึงทุกจุดแต่ทางวัดก็มีแผนที่จะปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับห้องสุขาสำหรับมนุษย์ล้อครับ โอ้นี่ฮะแม่ท่านเจ้าวาดครับถือว่าเป็นทางลาดที่สอดคล้องนะกับสภาพพื้นที่และการใช้งาน
อืม
ก็ได้อย่างนี้ก็มีทางลาดที่กว้างมีราวจับ
อืม
ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็พื้นไม่ลื่นโอ้เยี่ยมเยี่ยมนี่ขอบคุณมากเอาตรงนี้มีที่จอดรถนะพระอาจารย์เนี่ยนะนี่เป็นช่องวีลแชร์เฉพาะนะถ้าเพิ่มโลโก้ไปหน่อยก็ดีพระอาจารย์นะ
อ่าอ่า
ใส่โลโก้ไปหน่อยได้ชัดเจนเลยครับแล้วมันก็สะดวกเลยใกล้มาไหว้พระเข้าพระอุโบสถ
อืมอืม ใช่ใกล้ ใช่ใช่ใช่สะดวก
ห้องน้ำตรงไหนพระอาจารย์ห้องน้ำตรงนู้นนะโอ้เห็นไหมจอดรถปุ๊บเพราะเขาเดินทางก็ต้องเข้าห้องน้ำก่อนมาถึงเข้าห้องน้ำก่อนเลยนี่ห้องน้ำอยู่ใกล้นี่โหพระอาจารย์นี่วางผังไว้สุดยอดมาก
ห้องน้ำตรงโน้น ใช่ใช่
นี่อนาคตฝากพระอาจารย์ทำทางลาดเชื่อมมาเลยเนี่ยพระอาจารย์ฮะนี่พระอาจารย์นักพัฒนานี่ฮะมาช่วยกันส่งเสริมสร้างธรรมทำให้วัดพระธาตุเขาน้อยนี่เป็นที่พักผ่อนท่องเที่ยวด้วยนี่เป็นทางลาดเห็นไหมเห็นไหมอย่างนี้ที่ผมเรียนอาจารย์พระอาจารย์เนี่ยฮะตรงนี้นี่อันตรายเห็นไหม
แต่ ใช่ใช่เนาะ ดำ
ถ้าตกนี่หัวทิ่มอันตรายเลยต้องปูงี้เลยตะแกรงเป็นใยแมงมุม
เนินการเนาะใช่ใช่ใช่
ส่วนเส้นทางแนะนำสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นที่จะมาเที่ยวชมวัดพระธาตุเขาน้อยจังหวัดน่านเริ่มตั้งแต่จุดจอดรถสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นที่ด้านข้างพระอุโบสถจะมีทางลาดเชื่อมโยงมาถึงพระอุโบสถวัดพระธาตุเขาน้อยและมีทางลาดเชื่อมโยงไปยังจุดชมวิวเพื่อให้ทุกคนและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงจุดชมทัศนียภาพที่สวยงามของเมืองน่านได้โดยสะดวกและปลอดภัยครับ
วัดพระธาตุเขาน้อยก็เป็นโบราณสถานเก่าแก่คู่เมืองน่านก็ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่คนชราภาพก็เชิญมาสักการะบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็มีทางสำหรับผู้พิการสะดวกสบายพร้อมทั้งที่จอดรถและก็ห้องน้ำก็มีที่ราวจับปลอดภัยดังนั้นก็ขอเชิญมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดพระธาตุเขาน้อยเพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
นั่นแหละครับวัดพระธาตุเขาน้อยจุดชมวิวเมืองน่านอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านหาโอกาสไปเที่ยวชมกันนะครับอย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ